ในงาน Mind the Gap วันนี้นะเราพูดถึงเกี่ยวกับนวัตกรรมต่างๆ ที่ช่วยเหลือผู้พิการนะฮะ ในบางครั้งเรานึกไม่ถึงด้วยซ้ำว่าสมองเทียมจะเกิดขึ้นได้ เรานึกไม่ถึงด้วยซ้ำว่าคนไทยจะสามารถสร้างอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้สัญญาณสมองเนี่ยสามารถควบคุมเพื่อที่จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยสามารถเปิดปิดได้ สามารถที่จะสร้างอะไรบางอย่าง ที่ใช้สัญญาณสมองเนี่ยให้รถวีลแชร์สามารถเคลื่อนที่ได้นะฮะ และสิ่งนี้เองเนี่ย วันนี้ถ้าเราพูดขึ้นมาก็ไม่มีใครเชื่อ Mind the Gap วันนี้เอาเทคโนโลยีต่างๆ ที่คนไทยทำขึ้นมาเองทั้งหมดนะฮะมาให้คนไทยได้ลองร่วมกันนะเรามองว่าสิ่งนี้ที่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ขึ้นมา จะทำให้ทุกคนเห็นว่า power integration มันเกิดขึ้นจริงๆนะฮะแล้ววันนี้ถ้าเราหยุดอยู่แค่กลุ่มกลุ่มหนึ่งมันก็จะไปต่อไม่ได้ เราอยากที่จะชวนทุกคนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมใน Mind the Gap ครั้งนี้ สิ่งที่เราอยากจะทำเราอยากจะเห็นนะให้เกิดสังคม ที่เป็นสิ่งที่เราเรียกว่า power of integration ให้เกิดขึ้นนะ บางครั้งแล้วเรามองว่า บางอย่างเนี่ยมัน advanced มาก บางอย่างมัน high tech มากเนี่ย คนไทยทำไม่ได้ด้วยซ้ำนะซึ่งนั่นเป็นความคิดที่ผมคิดว่าอาจจะคิดได้ไม่ตรงจุดมากนักนะแต่ถ้าเรามีเพื่อนที่เขาเก่งตรงนี้เก่งตรงนี้เก่งตรงนี้ขึ้นมา เรานำตรงนี้มารวมกันเพื่อจะสร้าง mission บางสิ่งบางอย่างขึ้นมานะฮะสิ่งนี้ต้องมีในเมืองไทยนะ แล้วเราจะสามารถ break through ทุกสิ่งทุกอย่างได้ การที่เราเอาแต่ละคนที่มีความฝันเดียวกันมารวมกัน ผมเชื่อว่าวันนี้เราจะสามารถที่จะ break through แล้วก็ทำให้ประเทศไทยนะเป็นประเทศ high เทคโนโลยีและสร้าง value กับเทคโนโลยีได้นะฮะ